สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญกรเกยุทธพันธ์ชื่อน้องพลอยแพรอยู่ห้องอนุบาล1/4ห้องครูนากับครูเก๋ วันนี้หนูจะมาอ่านเรื่องกอไก่ให้เพื่อนๆฟังนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจานชอชิงชอช้างชอโซ่ชอเช ยอหญิงดอชิดาลอปะตาทอฐานทำมันโทขอพุเท่า นอเนนดอเด็ก ตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนู บอใบไม้บอปลาผอพึ่งฝอฝา อะไรอะคะ พอพานฟอฟันวอสำเภา มอม้า ยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนชอสลาชอฤษีชอเสือ รอจุลาอ หอหีบลอจุลา ออ่างฮอนคู่ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วย
เดี๋ยวเจอ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวค่อยอ่านมาอ่านพรุ่งนี้นะคะ